1 อาทิตย์นะคะ ราคา 50 บาท
ค่ะ
ไก่แจ้ญี่ปุ่น
ค่ะ
ค่ะ
900ค่ะ
คู่ละ 900 นะคะ สีดอกหมากเหรอคะ
ค่ะสีทอง
อ๋อสีทอง
กับสีขาวหางดำค่ะพิราบหางลำแพน
หางลำแพนนะคะ
ค่ะ
ไก่ชนแคะนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ไก่แจ้ฟินิกซ์ค่ะ
ไก่ฟินิกนะคะ สวัสดีค่ะครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะ คลิปนี้เราอยู่กันที่สนามหลวง2วันนี้เราจะมาอัปเดตราคาสัตว์ปีกที่ร้านป้านันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นนกคุ้มนะคะ คุณป้านกคุ้มตัวเท่าไหร่คะเนี่ย
ตัวละ100ค่ะถ้าสองตัว180
ตัวละ100นะคะ แต่ถ้ารับเป็นคู่ก็180
มีตัวผู้ตัวเมีย
ค่ะ อันนี้นกคุ้มของคุณป้าก็มีหลายสีนะคะเนี่ย ถ้ารับเป็นคู่ก็180นะคะ
คุณป้าดูออกไหมครับตัวผู้ตัวเมียดูยังไง
โอเค
ตัวผู้จะมีสร้อยอะค่ะเหมือนใส่สร้อยที่คออะมันเป็นลาย
อย่างตัวดำนี้ไหมคะเนี่ย
ตัวดำอะค่ะ
ค่ะ เนี่ยค่ะ ตัวเนี้ยเขาจะมีเหมือนสร้อย
แต่ถ้าสีขาวต้องดูลักษณะเอานะสีขาว
สีขาวก็จะดูยากนิดนึงนะป้าเนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ถัดมาตรงนี้ก็เป็นนกยูงนะคะ
ค่ะเป็นนกยูงอินเดีย
ลูกนกยูงเลยแล้วเนี่ยป้า อายุประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
เอออายุนี่ป้าไม่ได้ถามค่ะยังเล็กค่ะ
เนี่ยแต่ยังเล็กอยู่อะเนาะ ค่ะ คุณป้าขายยังไงอะลูกนกยูงเนี่ย
ตัวละ2,000ค่ะถ้าเป็นคู่ก็ลดให้ตัวละ100
ค่ะ
คู่ก็3,800
ค่ะ
ตัวละ2,000คู่ละ3,800นะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นเพศผู้เพศเมียไหมคะเนี่ย
อันนี้มันยังไม่รู้เพศอะค่ะดูไม่รู้เพศ
อ๋อ ยังไม่รู้ อ๋อ ค่ะ ถัดมานี้ก็เป็นนกยูงอินเดียเหมือนกัน
สีขาว
สีขาวนะคะ ราคาเดียวกันไหมคะคุณป้า
ราคาเดียวกันค่ะ
2,000 นะ ค่ะ แต่ถ้ารับเป็นคู่2ตัวก็คือ 3,800 นะ ค่ะ มีเข้ามาเรื่อยไหมเนี่ยนกยูงอินเดียไม่ค่อยมีนะ
ไม่ค่อยมีอะค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ นานๆก็จะมีเข้ามาที
อ่าใช่ค่ะ
ค่ะ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นไก่แจ้ญี่ปุ่น
ค่ะ
ค่ะ กำลังไซส์แบบว่าสวยกันเลยนะคะเนี่ย
เล็กยังเล็กเลย
ค่ะ ยังเล็กเลย <laughs> ราคายังไงคะคุณป้า
ตัวละ 200ค่ะ
ตัวละ200
ถ้าสองตัวก็380
ค่ะ ถ้ารับ2ตัวนะคะ ก็คือ380
ค่ะ
ค่ะ ถัดมาตรงนี้ก็เป็นไก่ไข่นะคะ อายุประมาณสักเท่าไหร่อะคะคุณป้า
อาทิตย์หนึ่งค่ะ
1 อาทิตย์นะ
50 บาท
ค่ะ 1 อาทิตย์นะคะ ราคา50 บาท
ค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะป้า ถ้าซื้อเยอะนี่ลดได้ไหม
อันนี้ลดไม่ได้ค่ะนี่ค่ะ
ลดไม่ได้แล้วเนาะค่ะ
ค่ะ
ไข่ไก่ไข่นี่ก็มีเข้ามาตลอดนะคะ
ค่ะมีตลอดค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีไซส์3 อาทิตย์
ถ้าไซส์โตกว่านี้ก็จะราคาขยับขึ้นมาประมาณ70นะคะ
70 บาทค่ะ
แต่ถ้าไซส์เล็กสุดอย่างนี้ก็50 บาทค่ะ
ค่ะ
ราคาก็อยู่ที่ไซส์ด้วย ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นไก่ยักษ์บาม่านะคะ
ของอเมริกา
ค่ะ คุณป้าขายยังไงคะเนี่ย
ขายตัวละ800ค่ะ
ตัวละ 800อันนี้เขาเป็นตัวเมียทั้งหมดหรือว่ายังไงคะเนี่ย
ค่ะ สีเทาเป็นตัวผู้ค่ะ
ข้างในเหรอคะ
สีเทานี่ตัวผู้
อ๋อสีเทาข้างนอกนี่ใช่ไหมตัวผู้
ค่ะ
ส่วนอีกตัวหนึ่งตัวเมียเหรอคะ
เป็นตัวเมียค่ะ
นาอยู่ไหนเนี่ยอ๋อกินอยู่ฝั่งนู้นมองไม่เห็นเลย <laughs> ตัวผู้บังมิดเลยค่ะ ต้องมามองอีกด้านหนึ่ง ค่ะ
นี่ยังแค่ลูกไก่เหรอครับ
เป็นลูกค่ะยังไม่โตเต็มวัยโอ้โหโตเต็มวัยตัวใหญ่มาก
ใช่ไหมถ้าเขาโตเขาจะใหญ่กว่านี้เนาะ
ค่ะ ค่ะตัวใหญ่
ค่ะ อันนี้คุณป้าขายคู่ละเท่าไหร่นะ
ตัวละ800ค่ะ
ตัวละ800ค่ะ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นเป็ดไข่นะคะ
ค่ะ
ราคายังไงอะคะ
ตัว ถ้าขายปีขาย40 บาทค่ะถ้า10 ตัว350
ค่ะ10ตัวใช่ไหม10ตัวก็
10 ตัวก็ลดตัวละ5
ค่ะ
บาท
ค่ะ ไซส์ประมาณเท่าไหร่นะคะคุณป้า
อันนี้ก็ได้ประมาณเกือบ2 อาทิตย์นะคะอาทิตย์กว่า
ค่ะ เป็ดไข่ไก่ไข่นี่มีเข้ามาตลอดนะคะ
ๆค่ะมีตลอด
ค่ะ
ไก่แจ้
อันนี้ก็เป็นไก่แจ้
สีดอกหมาก
ค่ะ
ค่ะ
คู่กันเลยนะคะคุณป้า
ค่ะคู่กัน
ค่ะ คุณป้าขาย
คู่ละ 900
คู่ละเท่าไหร่นะ
900ค่ะ
คู่ละ900นะคะ สีดอกหมากเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะ
ติดอายุเท่าไหร่ครับป้า
อายุประมาณไม่เกินปีอะค่ะ8-9 เดือน
เขา
ไข่แล้วเห
ก็เป็น
ขายแล้วสิครับ
รอคะ ไข่หรือยังคะ
ค่ะค่ะ เริ่มไข่แล้วค่ะ
เริ่มไข่แล้วนะคะ อันนี้ก็ไก่แจ้เหมือนกันเหรอคะ
ค่ะไก่แจ้
สีขาวเหรอคะคุณป้า
ค่ะสีขาวแต่อันนี้เป็นไก่ขาไม่สั้นอ่ะเป็นไก่ขากลางๆขายคู่ละ700
ค่ะ ค่ะ คุณป้า คู่ละ 700ค่ะ
ค่ะ
ขาไม่ได้สั้นเนาะกลางๆ
ค่ะขากลาง
ถ้าขาสั้นกว่านี้ราคาก็อาจจะสูงกว่านี้นะ
ค่ะใช่
ค่ะ อายุประมาณเท่าไหร่เนี่ยคุณป้า
อันนี้ประมาณ7 เดือนนะคะ
ค่ะ
ไม่เกิน7 เดือน ไก่ยังไม่โตเต็มวัย
ค่ะ ยังไม่โตเต็มวัย อันนี้เป็น
แจ้ไทย
แจ้ไทย
ค่ะ
ค่ะ ขาสั้นไหมคุณป้าหรือว่า
ค่อนข้างสั้นนะคะเป็นขากลางขากลาง
อ๋อค่อนข้างสั้นนะกลางๆ คุณป้าขายเท่าไหร่อะถ้าคู่นี้
ขาย2 ตัวก็750ค่ะ
คู่ละ750
ค่ะแต่เป็นตัวเมียทั้งคู่นะ
อ๋อ เป็นตัวเมียทั้งคู่
ถ้าตัวเดียวก็380
ค่ะ เขาออกอีกสีหนึ่งอะไรป้าเหลืองๆนั่น
สีทอง
อ๋อสีทอง
กับสีขาวหางดำ
ค่ะเป็นตัวเมียทั้งคู่เหรอคะค่ะ
ค่ะค่ะ
แล้วถ้าตัวเดียวยังไงอ่ะถ้ารับ
ก็ 380ค่ะให้
อ๋อถ้าตัวเดียว380
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าคู่ก็700คุณป้าลดให้ครับ
705
ค่ะ ถัดมาตรงนี้ก็เป็น
Y dot
Y dot นะคะค่ะ
ค่ะ ไก่ต่างประเทศอะไก่นอก
เป็นไก่สวยงาม
ค่ะ
ค่ะ ยังไงคะคุณป้าราคา
ตัว ละ600ค่ะ
ตัวละ600มีตัวผู้กี่ตัวตัวเมียกี่ตัวคะเนี่ยมองไม่เห็นเลย
อันนี้จะมีตัวผู้2ตัวค่ะตัวเมียตัวเดียว
อ๋อข้างหน้าเนี่ยตัวผู้ ค่ะ
ลายขาวนะ
ขาวๆนะแต่ข้างในอ่ะอะไรอะแดงๆน้ำตาลเป็นตัวเมีย
เป็น ค่ะ
อันนี้ก็ขายเป็นตัวละเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วคู่ละ1,200
คู่ละเท่าไหร่นะ
1,200
1,200ค่ะ
แต่จะโตกว่านี้อีกนะคะเขายังไม่ค่อยโต
ค่ะ เริ่มออกแล้วค่ะตอนนี้ อันนี้ก็เปิดกันเลยค่ะไม่ออกนะลูก ขอถ่ายแป๊บหนึ่ง มินิโคชิน
ค่ะ
ค่ะ
เป็นของญี่ปุ่น
ค่ะ ยังไงอ่ะเพศผู้เพศเมียไหมคะเนี่ย
ต
ข้างในตัวัผู้
วขาวตัวผู้ตัวสีเทาตัวเมีย
ค่ะ คุณป้าขายยังไงอ่ะ
ตัวละ700ค่ะ
ตัวละ 700ค่ะ
คู่ก็1,400
คู่ละ1,400 อยากออกเลยคะเนี่ยค่ะอันนี้ก็เป็นไก่แจ้เหมือนกันนะคะคุณป้า
ค่ะแต่เป็นสีดำนะคะ
สีดำล้วนเลยเหรอคะ
ค่ะ
ราคายังไงอะคะป้า
อันนี้มันเป็นขาจะเป็นขาสั้นนะคะก็ขายตัว380อะค่ะ
ค่ะ ค่ะอันนี้ขาสั้น380นะคะ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นนกพิราบ
ค่ะพิราบหางลำแพน
หางลำแพนนะคะคุณป้าขายตัวละเท่าไหร่อ่ะ
ค่ะ ขายตัวละ400ค่ะ
ตัวละ 400เนาะค่ะ
ค่ะ คู่ก็800
ค่ะอันนี้คือยังไงคุณป้าเขาเป็นตัวผู้ตัวเมียเหรอ
ค่ะสีขาวเป็นตัวเมีย
ค่ะ
ลาย
อ๋อสีขาวคือตัวเมีย
ค่ะ
ค่ะ เริ่มไข่หรือยังคุณป้า
อันนี้ป้าเพิ่งรับเข้าอะค่ะไม่ยังไม่เห็นไข่นั่นเลยค่ะ
อ๋อเพิ่งรับเข้าเลยยังไม่ทราบเนาะว่าเขาอายุเท่าไหร่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นลูกผสมใช่ไหมคะคุณป้าไก่ต่อเนาะ
ค่ะลูกผสม ไก่ป่า
ค่ะ อันนี้ยังไงเป็นคู่กันเหรอคะ
คู่ละ800ค่ะ
คู่ละ800นะคะ ไม่ค่อยมีเข้ามาใช่ไหมคุณป้า
ไม่ค่อยมีอะค่ะ
นานๆนะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ ตอนนี้มีคู่เดียวเนาะ
หูขาว มันมี3คู่แต่ป้าขายออกเหลือคู่เดียว
อ๋อตอนนี้ก็เลยเหลือคู่เดียว
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อเช้านี้ขายไปได้คู่เมื่อวานขายได้คู่
เอาเมื่อเช้า อ๋อเมื่อวานไปหนึ่งคู่แล้วเมื่อเช้าก็ไปหนึ่งคู่โอ้ยดีนะเรายังวันนี้ยังได้ถ่ายหนึ่งคู่ค่ะ
ค่ะ <laughs>
จะมีเข้ามาอย่างเงี้ย
มันก็เป็นสวยงามอะครับ
ค่ะ
ดูดิครับมันหูขาวใช่ไหม
หูขาวเจ๊ะเลย
ค่ะ ไหนคะเนี่ยสอซูมใกล้ๆหน่อยเพราะว่าเขาอยู่ใกล้เกินบางทีกล้องแพนไปมันเต็มหน้าค่ะเลยไม่ค่อยชัดนะ
ค่ะ
ถัดมาตรงนี้ก็เป็นไก่ชนแคะนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ไก่ชนแคะอันนี้มีเป็นคู่หรือเปล่าคะคุณป้าสองคู่เหรอ
มีค่ะมีค่ะ
สองคู่เนาะ
มีทั้งตัวผู้ตัวเมีย
ค่ะ คุณป้าขายคู่ละเท่าไหร่อ่ะ
ก็ขายตัวละ500อะค่ะ
ค่ะ ตัวละ500 คู่
ถ้าคู่ก็ลดให้50 บาท
อ๋อลดได้นะคะ50ค่ะ ถ้าเป็นคู่ก็เท่าไหร่950เนาะ
ค่ะ
แต่เป็นแค่อะไรโคโซโมะใช่ไหมครับ
ค่ะ
โคโซโมะ
ค่ะ
<laughs> ไก่แจ้ฟินิกค่ะ
ไก่ฟินิกนะคะ โตเขาจะหางยาวใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นสีขาวเลยเนาะ
สีขาวแต่มันเปื้อน <laughs> ยาผสมน้ำ
ข้างหน้าที่เปื้อนๆนั่นก็คือเหมือนวิตามิน
กินวิตามินเปื้อน
ค่ะ อันนี้คุณป้าขายคู่ละเท่าไหร่คะ
ก็ขายคู่1,500ค่ะแต่ก็เอาก็ลดได้นิดหน่อยอะค่ะลดได้อันนี้เป็นไก่เข้ามาฝากขาย
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ยังสามารถต่อรองกันได้บ้าง ค่ะ คุณป้าเปิดขายทุกวันไหมเนี่ย
ทุกวันค่ะ
เปิดทุกวันเนาะ
ค่ะ
ร้านคุณป้านันก็จะอยู่ตรงข้ามกับร้านลุงชัยเลย
ค่ะ
เปิดทุกวันนะคะ ร้านคุณป้าไม่มีส่งเนาะ
ค่ะ
อยากได้ก็ลองมาติดต่อหรือว่ามาดูที่ร้านนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย